ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ กรรมจากการจองเวรกันและกัน ผู้คนเกิดมานะครับ ล้วนมีกรรมเป็นของตัวเองทั้งนั้น ในการจองเวรซึ่งกันและกันนั้น เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เวรระงับด้วยการไม่จองเวรซึ่งกันและกัน จิตของเราเก็บเกี่ยว เกี่ยวโฉบอารมณ์รัก โรค โกรธ หลง อิจฉา ริษยา นินทา อาฆาต พยาบาท ขุ่นแค้น ขัดเคือง นานาชนิดเอาไว้ ถ้าไม่มีวิธีชำระก็จะเกิดสนิมใจขึ้นมา กระทั่งไม่อาจนอนได้อย่างมีความสุข หากไม่ชำระร่างกายฉันใด ใจที่ไม่ถูกชำระ จะทำให้ฝันร้าย อารมณ์หงุดหงิด หลับไม่สนิท ฉันนั้นนะครับ การแสดงอภัยทานเป็นการชำระใจ แม้จะดูพูดง่าย แต่ก็ทำได้ยาก หากไม่ฝึกทำจนเป็นปกติ เพื่อให้เข้าใจง่าย และอยากทำให้ได้ ขอให้เรามาพิจารณา เหตุผลถึงความต่อเนื่องของผลกรรม ที่มีผลข้ามภพข้ามชาติ ว่าให้ผลเผ็ดร้อนเพียงใด และยังเป็นผลที่เราหนีไม่ได้อีกด้วยนะครับ เราต้องถามตนเองก่อนนะครับว่า เราต้องการยุติ เมล็ดผลของกรรมกับคนคนนั้นเพียงภพนี้ หรือต้องการจะพบเขาและเจอเขาอีกในชาติต่อๆไป เราต้องการจะยุติปัญหาเหล่านี้เพียงภพชาตินี้หรือไม่ หรือต้องการลากยาวไปถึงภพชาติข้างหน้า เรามีสิทธิเสรีในแก่ตัวเราที่จะหยุดหรือสร้างเหตุต่อไปอีก บางคน รักมาก หลงมาก เพราะเขาดีมาก ก็ปรารถนาให้พบกันทุกภพทุกชาติ บางคนก็อธิษฐาน ไม่ขอร่วมเดินทาง แต่ก็ไม่ยกโทษให้ ในที่สุด ผลของการไม่ยกโทษ คือไม่ยอมให้อภัยนั่นเอง ก็เหมือนการผูกสิ่งที่เราไม่ชอบไว้ที่เอวตนเองตลอดเวลา การให้อภัยนั้น จะทำให้เราสามารถยุติปัญหาต่างๆได้ เหมือนคนล้างแก้วน้ำสะอาด ทำให้เหมาะสมที่จะรองรับน้ำบริสุทธิ์ ที่เทลงไปใหม่ เหมือนการโยนของที่เราไม่ชอบ ทิ้งเสีย โดยไม่ต้องเสียดายนั่นเอง การให้อภัยคือการแสดงกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ อภัยทานนั้น เวลาจะให้ ไม่ต้องไปขอใคร ไม่เหมือนใครมาขอเงินเรา เราต้องควักกระเป๋าให้ แต่ให้อภัยเราไม่ต้องหาจากไหนเลย และไม่รู้สึกว่าเป็นการสูญเสียแต่อย่างใด คือ ใจของเรานั่นเองนะครับ สามารถให้อภัยกับบุคคลที่เราไม่ชอบได้ เราก็ไม่เป็นอคติต่อเขาอีกต่อไป ขอให้เราภูมิใจเถิด เมื่อมีใครมาขอโทษ เมื่อมีใครให้อภัยเรา หรือ เมื่อสำนึกได้ว่า เราได้ทำอะไรผิดพลาดไป ก็ขอโทษให้อภัยซึ่งกันและกัน การขอโทษหรือการให้อภัย มิใช่การเสียหน้าหรือเสียรู้ มิใช่การได้เปรียบเสียเปรียบแต่อย่างใด แต่หากเป็นการชำระใจให้สะอาด เหมือนภาชนะสกปรก ก็ชำระล้างให้สะอาด ในชีวิตที่เหลืออยู่นี้ อาจจะดูเหมือนยาว แต่มีใครบอกได้ว่าเราจะอยู่ได้ปลอดภัยได้ถึงวันไหนกันแน่ เราต้องการความทรงจำ ที่เลวร้ายหรือต้องการความทรงจำที่ดีในชีวิตตลอดไป เราต้องการนั่งนอนอย่างมีความสุข มีชีวิตอยู่ด้วยความอิ่มเอิบ หรือต้องการมีชีวิตอยู่ด้วยการถอนหายใจด้วยความทุกข์ และกังวลใจ สิ่งเหล่านี้กำหนดได้ที่ตัวเราเองนะครับ กำหนดวิธีคิดให้ถูกต้อง ความคิดเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดนะครับ สุขหรือทุกข์ของมนุษย์อยู่ที่วิธีคิด คิดเป็นก็พ้นทุกข์ คิดไม่เป็น มีแต่เรื่องมิใช่เรื่อง ก็อาจเกิดเรื่องได้ ขอให้เรามาคิดดูว่า ในชีวิตของเราคนหนึ่ง อย่างเก่งก็อยู่ได้ เจ็ดสิบห้า ปีเท่านั้นละครับ เกินนี้ไปถือว่าเป็นกำไรชีวิตของเราแล้ว ทำไมเราจะเสียเวลามาครุ่นคิดเรื่องไร้สาระ ทำไมเราจะต้องเสียเวลามาทำเรื่องที่ทำให้เราเกิดทุกข์ใจ การยอมกันเสียบ้าง ก็เป็นความสุขได้อย่างไม่ยากนะครับ เราอาจคิดว่าการให้อภัยบ่อยๆ แก่คนบางคน เขาอาจจะไม่ปรับตัวเอง ยังก่อเหตุอยู่เสมอๆ งานก็ไม่สำเร็จ ยังเหลวไหลอยู่เหมือนเดิม นั่นอาจเป็นเหตุผลในการทำงาน แต่สำหรับเหตุผลของใจนั้น เมื่อให้อภัย ใจเราก็เบา การยกโทษอาจดูเหมือนเรายอม เราไม่ติดใจ ไม่เอาเรื่อง แล้วจะทำให้เขากำเริบ ส่วนเราเสียเปรียบ ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ เรากำลังบำเพ็ญบารมีขั้นสูง คืออภัยทานนั่นเอง ทานบารมีที่สูงส่ง การย่อม ในการยอมแพ้อาจเป็นชัยชนะยิ่งใหญ่ ข้ามภพข้ามชาติ ขอให้สังเกตความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เวลาเราโกรธ เกลียด พยาบาทใคร สีหน้าของเราจะเปลี่ยนไป เลือดในร่างกายจะผิดระบบ เช่น เวลาโกรธจัด จิตที่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ร้าย ก็มีลักษณะเช่นเดียวกันคือ ความรุ่มร้อนไม่พอใจ ทำอะไรก็กังวลเป็นทุกข์ แต่พอยกโทษให้ก็จะรู้สึกทันทีเลยว่า ยิ้มได้ จิตใจเบิกบาน ที่เปรียบกันว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกนั่นเอง รู้สึกจิตเป็นอิสระทันที เพราะหมดห่วง หมดทุกข์ หมดสนิมที่จะกัดกร่อนจิตใจของเรานั่นเองครับ ในการยกโทษให้แก่คนและกันและกัน ไม่จองเวรซึ่งกันและกันนั้น เป็นผลดีต่อการทำใจให้สบาย จิตใจของเราก็จะสงบสุข แต่เชื่อเลยนะครับว่าหลายหลายคนไม่สามารถที่จะยกโทษให้ใครได้ และจะจองเวรจองกรรมกันตลอดไป ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของเรานั้นไม่ผ่องใส หดหู่ ไม่ร่าเริง การทำงานก็จะไม่มีความสุขนะครับ ถ้าเราไม่จองเวรซึ่งกันและกัน จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข เบิกบาน ราบรื่นตลอดไป อะไรที่อภัยให้กันได้ ก็อภัยนะครับ
น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูล ที่ได้นำความรู้ดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาด ปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน ธรรมะสวัสดีครับ